เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเล่น ไม่รู้จะถือไปทำไม เปิดเสียงดังด้วยนะครับ มันจะไม่ได้ยินนะครับ โอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ค้นหาของในห้องน้ำออกมาปุ๊บโดน คุณป้าตี ฟาดหัว แล้วก็กลับไปสลบ เหมือนเราจะหาไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอเช็คเช็คห้องตรงนี้ก่อน
โอ้โหเรื่อง
ตรงนี้มันจะไม่มีอัดคลิปอยู่
บอกว่าพักตาพักตา
ที่เหมือน Granny จะได้ยินเสียงครับแต่ผมไม่รู้ว่า Granny อยู่ไหนอะ เฮ้ยเจอที่ เจอที่หนีบ อะไร Granny อยู่ไหนวะ ผมไม่รู้ ปิดปิดปิดโอเค รีบรีบขึ้นไปอะไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
กินอะไรยา หึ ยาเยอะแม่บอกอย่ายาหรือเปล่า
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่ไหนอย่ามากวนดิโอ้
เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวอะไรอย่างเสียงดัง เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยชิบหายตกใจหมดนึกว่ากับดัก ผมจะรีบๆมาตรงเนี้ย มีรูปภาพรูปตูดนะครับต่อกันจะได้ไม่รู้ นี่มีอะไรปะ ไม่ไม่มีอยู่นี่แต่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของไม่ใช่ของที่เราต้องการครับ เจอ มาตรงนี้เร็วกว่าครับ สปีดรันนะ มีอะไรบ้างตรงเนี้ยไม่มีอะ มีอะไรไหมไม่มี เช็คตรงนี้ก่อนนะครับว่าตรงนี้มันมีของอะไรหรือเปล่า <coughs> เป็น เป็นเป็นหวัด ไอบ่อย นี่มันจะมีมันทำไมในเกะกะชิบหายเลยตรงเนี้ย ไอ้ที่มันเอาไว้ชกชกมวยหรืออะไรสักอย่างอะ เอาไปยานี่ฝึกฝึกเป็นมวยไทยด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย อุ้ยจะเกะกะทางทำไมวะ เนี่ยไอของพวกนี้มันเกะกะมากเลยด้วย ไอ้นี่มันจะแผ่นนี้มันมีไปทำไมวะ โอเคทีนี้มันก็จะเป็นการเป็นการล่อเสียงแค่นี้แหละ ต้องรอจนกว่าคุณยายมันก็เดินมาถึงแล้วเราไม่ต้องรอให้มันคุณยายมาถึง มันเสียเวลาเข้าใจปะเราจะเล่นแบบรีบๆนะ ไม่รู้จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ โยน เจอผมเจอโดจินด้วยครับเฮ้ย เฮ้ยมันจะเจ็บทำไม อุตส่าห์จะล่อคุณยายมาเดิน เดินแล้วอย่ามีเสียง โอเค ไม่มีก็ดีแล้วครับ โอ้ยเบื่อเลย
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้
หลบในตู้นี่ มาช่วยแอบได้ อะ ฮะ ยังไม่ได้หาอะไรเลย โอ้เดินมาเร็วเกิน นี้มันต้องมีกับดักใช่ไหม มีก็ดีแล้วเออ มีอะไรปะ แปดนาที เอ้ยออกมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอาหนังสือไปวางกันแล้ว เปิดไอ้ดิ เปิดสิวะ อ๋อเราเปิดแล้ว ตรงนี้เรายังไม่ได้หา หาแล้ววะ โอเคแล้วก็ โอเคตัวนี้มันก็มาแล้วครับ อัดคลิปอยู่ ตรงนี้เหมือนเราจะไม่ได้หานะ ผมจะจะฟังเฟืองครับเดี๋ยวไป ชิบหายละ มันทำอะไร อุ้ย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  เลขอะไรวะ ผมไม่รู้อะ ชิบหายละเกนี่มาทางไหน จะออกไปทำไม เฮ้ยจิบไป เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าลืมด้วยว่าเราจะออกทางใต้ดินเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนเรายังไม่ได้หา น่าจะหาครบแล้วมั้ง หรือไม่ครบวะ คุณเอ่ออะไรนะแม่แม่ซาเลดิน่าหรือแอนเจลีน แนะนำไม่ใช้อันนี้นะอันนี้ช่วยได้เพราะว่าเราจะได้รู้ตำแหน่งเผื่อเราแบบว่าเอ้ยตัวไหนมันอยู่ตรงฝั่งไหนแล้ววะเราเสียวๆอะไรเงี้ยคือแบบว่าเวลาล่ออะไรเงี้ยมันก็ไม่มาไงแบบมันไม่มัน เสียงยังไงมันก็ต้องมันก็ไม่ฟังด้วยใช่ไหมเออ แนะนำเอาตุ๊กตาหมีไปด้วยครับ ของพวกนี้เอามาไปด้วยครับโอเค สามนาทีแล้วเออ ซื้อแล้ว เนี่ยไปตรงนี้ อยู่ตรงในถุงเนี่ย ตรงนี้ก็เอาอันนี้ไปด้วยนะ โอเควิ่งเลย มันจะไปฝั่งนู้นใช่ไหม มาตรงนี้ก่อนนะครับ ใส่ มันยังไม่มาเดี๋ยวไปดูอุ้ยปุ่มนี้ มันเกะกะเออ มันอยู่ตรงนู้นครับ เอ้ยอย่าแหลก โหดันยังไงไม่ไม่ไป ตรงนี้มีไหมไม่มีของอะไรเลย มาใหม่วะเนี่ย ดูก่อนว่าตอนนี้มันอยู่ไหน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหน อุ้ยมันแหลกเลยโอ้ มันแหลกจังเนี่ย โหแล้วมันแหลกมากเลยดู ดูดิ โทรศัพท์ผมกากแน่เลยทุกคน อุ้ยเจอพี่เต้ครับ จะเอาไปทดลองวิทยาศาสตร์ครับแต่ไม่รู้ตอนนี้แมงมุมอยู่ไหนอะ แมงมุมแม่หัวสเลนีน่า มันเหมือนในเรื่อง Skibidi Toilet ตอนเจ็ดสิบสี่ ไม่สิ เจ็ดสิบเจ็ด part สองใช่ป่ะที่ไอตัวแอสโตมันเป็นร่างแล้วมัน ร้องดังมากเลย อยู่ไหนแล้ววะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะ โอ้ยด้วย
ฮันแน่ อยากโดนเยสตูดใช่ไหมล่ะ
โอ้ย ตกใจซะดัง ต้องเปิดไหม อ๋อมันหมด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หมดนะครับ ผ้าผ้าอะไรทะลุมาแปลว่ามาแล้ว ขังมันไว้ ว่าถ้าผมเอาไปสับเนี่ยผมว่าผมน่าจะได้ กุญแจสีฟ้าแน่ๆนะครับ กุญแจสีฟ้าใช่ไหม เท่าที่ผมจำได้มาน่าจะเป็นกุญแจสีฟ้านะครับ น่าจริงด้วยโอ้โห ไอ้นี่เดาอะเนี่ย โอ้ เดาจนจำได้ เล่นจนจำได้ เดี๋ยวเรามา เมื่อกี้ผมเห็นแกนี่มันหันมา ใช่ปะ ผมเห็นแกนี่มันหันมาเว้ย เมื่อกี้ผมเห็น Granny มันหันมาแล้วมัน มันเห็นเหมือนผมผมปีนมา แต่ Granny มันไปตรงนู้นชิบหายละเสียง หรือว่าตรงนี้เรายังไม่ได้หาแน่เลย กูอัดเจ็ดนาทีแล้วเหรอ โอเค ตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง ผมจะจำไว้ ไอ้เลขหนึ่งนี่คืออะไร เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันคืออะไร ก็จะได้กุญแจแผ่นล็อกปะ เอา รถเร็วมากเลย มีอีกสามจุดที่เราจะต้องยิงนะครับ ต้องเล็งขึ้นนะ ประมาณนี้แหละ โอ้ยิงไม่โดนจุ๊บ เนี่ยตรงนี้ยังเล็งโดนเลย ไม่รู้ว่ามันตรงนี้ โอเค ตรงนี้มี มีแผ่นไม้ครับ เดี๋ยวเอากับดัก Granny ไปไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่า Granny อยู่ไหน อย่าโผล่มานะ เสียวสันหลังมาก อ่ะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ดีกว่า ยังไง Granny ต้องเดินมาเหยียบด้วยแน่ เดี๋ยวเอาไปตีหัวคุณป้านะครับ คุณป้า Granny คืออะไร เฮ้ย ทำไมมันไม่เข้ารูเนี่ย
เก็บยังไง
โอ้ยนี่ของฟรีด้วย
ในปักไหน
ยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลย เดินไป โอ้ยไม่ล่วง อุ้ยบ้าเอ้ย ปิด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 เฮ้ย อุ้ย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 ปิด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 โอ้โหกล้องมันเป็นอะไรเนี่ย มันแหลกอะ ไม่ชอบไม่เวลาเล่นเกมแล้วมันกระตุกเป็นอะไรก็ไม่รู้ เสียงเพลงยังดังต่อเนื่อง มันไม่น่าดังแล้ว เก็บสิ โอ้โห ต้องเล็งให้แม่น อุ้ย เสียกระสุนไปสองอันแล้ว กว่าจะยิงเข้า โอ้ เข้ามาทำไมเนี่ย อุตส่าห์จะยิงมาได้ ตัวแค่นี้มัน แค่นี้เกิดหรือยัง ยังไม่เกิดใช่ไหม ผมจะเหลือแค่อันเดียวนะครับ ก็คือก็ครีมนะครับ ครีมไม่รู้ว่าผมเอาไว้ไหน แสดงว่ามันต้องอยู่ในนี้แน่เลย บ้าอย่าง
บอกว่า ปาก
ปากอย่าง ตรงนี้หรือเปล่า
บอกเลย ครับ
ภาคไอ้อย่างก็บอกว่าจะอัดคลิปถ่ายคลิปแบบปวดเย็นจ้ะ
เอาไปถามว่า เอาไปถามว่า
น่าจะเลขหนึ่งแหละโอเคเนี่ยสองชิ้นที่เราเตรียมมาได้ครับ แต่ระวังนะ ไอของที่เราโยนไปบางทีเผลอๆของที่เราโยนไปอยู่ดีมันก็หายเองได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้อง หยิบไปด้วยนะผมเคยผมเคยลองนะ มันหาย โอเคไม่หายพอหายปุ๊บมันจะไปวาร์ปไปอยู่ที่ตรงเอ่อตรงอะไรนะ ตรงบ่อน้ำนะเออ งี้มันก็มีแล้วเนี่ยเออบั๊กอะไรมันเนี่ย ต้องระวัง พิเศษ อะไรคือระวังระวังพิเศษวะ ไม่รู้ว่าตัวนี้มันอยู่ไหน มันมา เฮ้ย อยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ
น้องกับคนน้อยก็คือน้องไปซื้อ
ก็ตาถิ่นมันบอกให้ซื้อขวดหน่อยมา ว้ายว้ายโอ้ยว้าย no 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 ไม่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 โอ้ย shit มามาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย เดี๋ยวจะไปเอาไขควงมาด้วยครับ วุบไปแล้วไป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  เอานี่มาก่อนก็ได้ โอ้ยคุณมาฝั่งนี้เหรอโอ้
โวยวายแต่ดึงดึงของจะย้ายตุ้งเสด็จตัวเนี่ย
โอ้โอ้
นอนพักผ่อนมาเว้ย
โอ้ยโอ้ my god ลุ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 ตรงนี้ ชี้เสียวอะเวลาคนมันหันแล้วมันเป็นมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแบบหันเร็วไปอะ ไม่อยู่ไม่อยู่ โหหัวใจเต้นนี่
เอามานอนกินน้ำ
เวลาที่แบบว่าอะไรมานี่ตกหัวใจเต้นสุดๆเลยโอ้โหมันอยู่หน้าเลย ว้าอย่าอย่าอย่า อย่ามาเล่นกับพี่ ไขควงอยู่ไหนละ โอ้ไขควงมาด้วยใช่ไหม ผมจำได้ ไขควงหาย เอ้า ผมเอาเอาไขควงมาหรือยังเนี่ย
โยเล่นสักกี่โมง เล่นสักกี่โมงว่าเนี่ยเดี๋ยวทักรับ
รู้สึก อ๋อนี่ไงจริงด้วยก็ว่าไขควงผมหายไปไหน หางนานนะครับ ตุ๊กตาครับทิ้งไว้ไหนไม่รู้ กินเท้าหัว มาทำไมวะ ไอเนี่ยไม่ได้ใช้เลยสักไอเนี่ย แพดล็อก นั่นขามันใช่ไหม ชิบหายละ เร็ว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 ปิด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  วายมาไม่ได้หรอกวาย
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ได้นี่มา ผมยังไม่เห็นแกนี่วางกับดัก โอเคเหมือนจะเจอคอนะ ว่าแล้วผม ผมว่าผมได้อาหารอีกาเนี่ย ไม่น่าจะได้ครีมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยจะบังทำไมนี่เออนี่จริงด้วยครับ จะไปเลย รู้สึกมันจะแกเหมือนแกนี่จะได้ยินนะครับ ต้องไปรอเสียงมันไปตรงฝั่งนู้นก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ นาน จนกว่าแกนี่จะออกไปครับ แค่เรารอเสียงแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีเสียงอะไรรบกวนหรอกมั้งแต่อย่าไปเหยียบแบบว่าจะมีเสียงพื้นดังแกรกนะแกนี่ดีน ชิบหาย อุ๊ยมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอด ผมเคยอาจจะไปซื้อขนไปซื้ออาหารมาให้น้องผมกินนี่ได้ครีมจริงด้วย โอเคดีสุดแล้วก็น่าจะผ่านสักทีนะ ไปแล้ววะเฮ้ย ไม่ ในที่สุด แน่จริงก็ล่อไม้ได้สิ ไม่มีทาง ไม่มีทาง เย้ ในสุดก็ผ่าน โอ้โห ประมาณสามสิบนาทีกว่า ชิตันหมดพอดีครับ ไม่ได้หมดอ่ะ กินเร็วเลย น้ำมีให้น้อย โอเคใครครับ สำหรับแค่นี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe หรือติดตามให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันหน้าเดี๋ยวผมจะเล่น อ่า Granny Granny ภาคสาม เราจะเล่นแบบมี Granny มี Grandpa หรือเปล่า ใช่ครับ แล้วก็จะมี Slendrina ด้วยเพราะว่า Granny ภาคสามผมยังเล่นไม่ผ่านสามตัวสามสามรุมหนึ่ง